โอเคครับ ก็สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก็ซัง Channel เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับประเด็นนะที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะ ตอนนี้ก็เบาลงบ้างแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วส่วนหนึ่งก็ยังคง ถกเถียงกันอยู่นะ เรามาดูประเด็นนี้ดีกว่านะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ประเด็นเลยก็คือ ทางเกมเนี่ยได้มีการวางขายไข่สัตว์เลี้ยงนะครับ ที่เป็นของเจ้ามินิกังคาคุเนี่ยลงไปในร้านค้านะครับ แต่ปรากฏว่าทีนี้เนี่ยราคาของมันเนี่ยนะครับ มัน0เหรียญนะ หลายคนเนี่ยก็เข้าไปลองกดดูนะครับ นึกว่า GM แจกนะ อันนี้ไม่ผิดนะสำหรับใครที่ลองไปกดดูแล้วนะครับ แล้วคิดว่าเขาแจกนะ มันไม่ผิดเลยเว้ย ถ้าแกกดครั้งเดียว แล้วแกพอ <laughs> นะ แต่สำหรับใครที่แบบรู้แล้วกดแล้วมันปั๊มได้เนี่ย ก็กดมาเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้มันก็ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เนาะ มันเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ มีอยู่แบ่งออกเป็น2ฝั่งก็คือฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่คิดว่ากดไปเถอะนะ กดไปเถอะ ปั๊มมาเถอะนะครับ ไม่โดนแบนหรอก บ้างก็อ้างว่าเขาแจกบ้าง ถ้าไม่ได้แจกก็คงแก้ไปนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันมีหลายคอมเมนต์นะ มีหลายคอมเมนต์ เดี๋ยวพี่จะให้ดู อันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ตัวอย่างที่พี่ยกตัวอย่างมาให้จากในกลุ่มนะครับ ก็คนที่เขาบอกว่าถ้ามันแจกจริงนะครับ ก็คงเอาออกตั้งนานแล้วนะครับ ราคาไข่เนี่ยมันไข่ละ250เหรียญเลยนะ ใครจะยอมเสียผลประโยชน์ขนาดนั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดจริงๆควรเอาออกตั้งนานแล้วนะครับ หนึ่งเลยพี่ขอชี้แจงว่าการทำงานของ GM เซิร์ฟไทยนะครับ มันเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้ว คือการแก้บั๊กหรือว่าการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาค่อนข้างที่จะดำเนินการช้าอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างนะครับ หลายๆเรื่องที่ผ่านมาเขาต้องใช้เวลาในการแก้ไขนิดนึงเนาะ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการแก้ไขไปแล้ว แล้วก็มีการชี้แจงออกมาแล้วนะครับว่ามันไม่ได้เป็นการแจกจริงๆนะ มันเกิดจากเป็นการบั๊กนะครับ แล้วก็ทำงานผิดพลาดกันเกิดขึ้นนะครับ ประเด็นนี้เคลียร์เนาะ โอเค แต่อันนี้ก็จะเป็นภาพของอีกคนหนึ่งนะครับ ที่โพสต์ skill ที่ตัวเองมีแล้วนั่นแหละนะครับ อันนี้พี่ไม่ได้บอกนะว่าไปปั๊มมาหรือเปล่าถึงมี skill เยอะขนาดนี้ หรือว่าเติมเองสุ่มเองถึงมี skill เยอะขนาดนี้ แต่พี่ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ว่า ถ้าปั๊มมาแล้วได้เยอะมาขนาดนี้ พอใจแล้วใช่ไหม พอใจกับตัวเองแล้วนะตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดของประกาศนะครับ ซึ่งเขาก็เขียนไว้ชัดเจนว่า เนื่องจากไข่กังคาคูเนี่ยเป็นไอเทมที่ไม่สามารถซื้อได้ในช่วงเวลาปกตินะ ก็คือแสดงว่ามันจะไม่มีการขายลงในร้านค้าแบบโดยตรง คือมันไม่สามารถกดซื้อได้เลยแล้วได้ไข่ 100% แน่ มันไม่มีทางนะครับ มันอยู่ในกาชาสัตว์เลี้ยง เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่มีทางเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะสำหรับใครที่บอกว่าเป็นการแจกนะครับ ทางบริษัทจึงต้องเก็บไอเทมจาก Account ที่ได้ทำการซื้อไปแล้วเนี่ยออกนะ โดยเขาเขียน mark ไว้นะครับว่าสำหรับใครที่ดึงไปแล้วขอความกรุณาอย่านำออกไปจากช่องไอเทมเหรียญนะครับ ซึ่งหมายความว่าเขาไม่ได้จะแบนคุณ แต่เขาขอความร่วมมือ สำหรับใครที่ออกมาแล้ว บอกว่า GM จะแบนจริงหรอนะครับ GM จะแบนจริงไหมนะ เติมมาเยอะแล้วอยู่มานานแล้วด้วย จะแบนกันจริงๆหรอ เกมอื่นไม่เห็นจะแบนกันเลย อันนี้คือพวกคุณอาจจะคิดไปเองนะครับ เพราะว่า มันแบนไม่ได้อยู่แล้วแหละนะ อย่างหนึ่งเลยมันคือความผิดของเขาด้วย แล้วก็เป็นความผิดของเราด้วย ของเราก็คือสำหรับบางกลุ่มนะที่ดึงไอเทมออกไปเนี่ยนะครับ ก็ เขาจะทำการตรวจสอบ Account ที่ดึงไปนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกับ คนที่ดึงออกไปจากช่องเหรียญหรือเปล่านี่ <laughs> ผมไม่แน่ใจไม่ชี้ชัดได้นะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเนาะนะ เนี่ยสำหรับอันนี้นะครับก็ นะขอบคุณนะฮะคุณ GM นะแบนมั่วๆตบหัวทิ่มเลยนะ ในเมื่อทำหลุดมาเองสอบถาม ประมาณนั้นนะครับ คืออันนี้คือโทษ GM อย่างเดียวอย่างเห็นได้ชัดเลยหนึ่งเลยที่จะบอกก็คือ คุณจะโทษแต่ GM ไม่ได้นะครับ ถ้าเขาทำงานผิดพลาดแล้ว คุณไปว่าเขาคุณจะต้องไม่กดไม่กอบโกยของเขาด้วยนะ คุณถึงจะมีสิทธิ์ว่าเขานะครับนะอันนี้คุณว่าเขานะ แล้วคุณก็ไปกอบโกยเขามาด้วยนะครับ คือไม่ได้ดูให้รอบด้านเลยนะครับ นะ เขาฝั่งนู้นเขาพลาดนะ คุณก็ฉวยโอกาส อันนี้มันไม่ดีนะ ทุกคนไม่ดีนะ ไม่แนะนำไม่ทำนะครับ นี่ก็อยากโดนแบนนะครับปล.ผมไม่ได้ขโมยกระเป๋าตังค์ใครนะ ใช่ คุณไม่ได้ขโมยกระเป๋าตังค์ใครครับ แต่คุณขโมยทรัพย์สินคนอื่น นะครับ โดย ชิงทรัพย์ซึ่งหน้าเลยนะ <laughs> คดีชิงทรัพย์ซึ่งหน้านี่สามารถตำรวจถ้าได้หลักฐานไปแล้วเนี่ย มีรูปภาพแบบเนี้ยเนี่ยอย่างที่เห็นอยู่เนี่ย มีรูปภาพอย่างนี้ชัดเจนนะครับ เป็นการ ชิงทรัพย์โดยซึ่งหน้า ซึ่งทางบริษัทไม่ต้องดำเนินคดีแจ้งความนะครับ ตำรวจเห็นหลักฐานสามารถแจ้งความได้เลยนะ อันนี้บอกให้รู้ไว้นะครับ ต่อไปนะครับ คิดจะเสี่ยงอย่ากลัวโดนแบนนะ ไม่ใช่ความผิดพลาดของเราแต่เป็นของเกม ใช่1เป็นของเกมนะครับ1เป็นของเกมและ2 <laughs> ก็เป็นของเราด้วยนะครับนะ ที่คุณบอกว่าอย่ากลัวโดนแบนใช่คุณไม่กลัวโดนแบนอยู่แล้วแหละเพราะว่า พวกคุณไม่กลัวมาตั้งแต่โปรแฮกเวลแล้วครับนะพวกคุณบอกว่าคุณไม่กลัวอยู่แล้วนะโปรแฮกเวลมาก่อนเนี่ยอยู่มานานนะครับรู้ทุกเรื่อง <laughs> นะทันทุกเหตุการณ์นะไม่กลัวหรอกโปรโดนแบนนะสุดท้ายก็โดนกันเกือบยกเซิร์ฟนะครับก็เป็นไงก็ปั้นใหม่กันไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาบอกให้รู้ว่า อะไรควรทำหรือเปล่าอะไรไม่ควรทำนะครับเขาของซื้อของขายของเขานะคุณไปฉวยโอกาสของเขามานะ แล้วคุณก็มาว่าเขาอีกนะครับก็ไม่ควรเหมือนกันเนาะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับก็ ถามว่าเจ็บใจไหมก็เจ็บใจนะเพราะเราเป็นคนที่ ใช้เงินของเราเนี่ยซื้อมา โดยสุจริตนะครับแต่ว่าคนอื่นเนี่ยไปฉวยโอกาสนะครับ มามันก็ค่อนข้างที่จะเสียผลประโยชน์เสียเปรียบกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสายที่เติมไปเยอะ <laughs> นะครับก็เพียงเท่านี้ละกันนะครับเดี๋ยวต้อง ไปทำงานแล้วนะก็ขอฝากกับทุกคนไว้ด้วยนะครับว่าถ้ามันยังอยู่ในร้านค้าก็อย่าไปกดกันมานะครับไม่ดีหรอกนะครับโอเคสวัสดีจ้า